องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดยะลา วันนี้ณสถานีตำรวจภูธรบางนันสตา อำเภอบานังสตา จังหวัดยะลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 50 ชุด ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่และประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุผู้ก่อความไม่สงบ ลอบวางระเบิด หน้าอาคารที่พักข้าราชการตำรวจ สถานีตำรวจภูธรบันนังสตา เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2567 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายอำพล พงษ์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา และพลโทสันติ สกุลตนาค แม่ทัพภาคที่ 4 ให้การต้อนรับ ในการนี้องคมนตรีได้ประชุมรับฟังสรุปเหตุลอบวางระเบิดดังกล่าว และได้เชิญพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงห่วงใยไปกล่าวแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ทรงขอบใจกำลังพลทุกคนที่ได้เสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ จากนั้นองคมนตรีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุผู้ก่อความไม่สงบดังกล่าว และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ณโรงพยาบาลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานจำนวน 3 ชุด มอบให้แก่นางสาวน้ำอ้อย เตะเหมทอง เด็กชายอนาวิน สุนทรกิจ และนายรอมือลี เจ๊สิน ณโรงพยาบาลยะลา สิริรัตนรัตน์ อำเภอเมืองยะลา เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานจำนวน 12 ชุด มอบให้แก่ พันตำรวจโทประยุทธ์โปจีน พันตำรวจโทสมจิต หินเพชร ร้อยตำรวจโทอารีฟิน มีสา จ่าสิบตรีวีรพงษ์หนูทอง จ่าสิบตำรวจโททวัชชัยขุนทอง สิบตำรวจโทพสุทัศน์ละหว่าพิทักษ์ สิบตำรวจโทอภิรักษ์เอ่งชวน สิบตำรวจโทณัฐพงษ์ทองหนัน สิบตำรวจโทพงศิริปิ่นพงศ์ สิบตำรวจตรีวัชวรีคงปาน สิบตำรวจโทนรายุทธสุทธิมาศ และนางนิตยาหินเพชร การได้รับแจกันดอกไม้และสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น